สวัสดีครับวันนี้ร้านพัทธิราช็อป NBL System นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกล้องรุ่น C39S Plus Pro ตัวนี้กันนะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องอัปเดตตัวใหม่นะครับ ซึ่งเดิมมันเป็นรุ่น C39 นั่นแหละ ตอนนี้มันเป็น C39S Plus Pro ซึ่งมันมีคำว่า Pro เข้ามาด้วยนะครับ ดังนั้นกล้องตัวนี้จะถูกอัปเกรดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างที่บอกกันไว้นะครับว่ากล้อง VStarCam รุ่น C39 นะครับ รุ่นนี้ มันอัปเดต step กันมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่รุ่น C39 เป็น C39S เป็น C39S Plus ซึ่ง เพิ่ม ความละเอียดขึ้นเป็น 3 ล้านพิกเซลนะครับ ตอนนี้ กล้อง VStarCam รุ่น C39S Plus มันเพิ่ม คำว่า Pro ลงมาอีกนะครับ เป็น VStarCam C39S Plus Pro มันอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับ เรามาดูกันก่อน อย่างแรกเลยที่เราเห็นที่หน้ากล่อง เขาเขียนมาชัดเจนนะครับว่าตัวนี้ รองรับ Wi-Fi แบบ 5G นะครับ ก็คือ แน่ๆแหละ มันรองรับคลื่น Wi-Fi เพิ่มขึ้นอีก1คลื่นนะครับ ซึ่งเราจะรู้กันดีว่า 2.4 นั้น ส่งได้ไกลแต่ความแรงสู้ 5G ไม่ได้นะครับ ตัว 5G เนี่ย มันจะรับสัญญาณ Wi-Fi ได้แรงกว่านะครับ แล้วก็เกิดอาการกวนจากบ้านข้างเคียงได้น้อยมากนะครับ ดังนั้นถ้าเราติดตั้งกล้องตัวนี้ไว้ใกล้กับตัว Wi-Fi หรือตัวเราเตอร์เนี่ย กล้องตัวนี้จะทำงานบน 5G ได้ดีมากนะครับ ข้อที่ 2 เมื่อมันอัปเกรดให้มันรับ Wi-Fi 5G มาแล้ว สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาคือความละเอียดเพิ่มเป็น 4 ล้านพิกเซลแล้วนะครับ กล้องตัวนี้ VStarCam รุ่น C39S Plus Pro 4 ล้านพิกเซลนะครับ ฟังก์ชันล้ำๆมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันว่าในกล่องตัวนี้ VStarCam ให้อะไรมาบ้างกับรุ่น C39S Plus Pro ตอนนี้เราจะมาเปิดกล่องกันนะครับว่าทาง VStarCam ให้อะไรมาบ้างกับรุ่นนี้นะครับ C39S Plus Pro เมื่อเปิดออกมานะครับ อันดับแรกเลยก็จะเห็น คู่มือนะครับคู่มือแบบเดิมเป็นเล่มสีฟ้าเช่นเดิมนะครับแล้วก็ไดอะแกรมซึ่ง ไดอะแกรมนะครับซึ่งบอกตำแหน่งต่างๆแล้วก็การทำงานต่างๆของตัวกล้องนะครับ แบบนี้วิธีการ setup ต่างๆอยู่ในไดอะแกรมนะครับ สายแลนสำหรับ setup นะครับตัวนี้ เหมือนเดิม สายชาร์จนะครับซึ่งแยกปลายชาร์จออกมาเป็นแบบ USB นะครับก็เป็นหัวชาร์จแบบ USB ก็สามารถใช้ หัวชาร์จของโทรศัพท์ ใช้ได้ด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเอาสายชาร์จเดี๋ยวเอาหัวชาร์จออกมาให้ดูนะครับหัวชาร์จอยู่ในกล่อง ตัวนี้หัวชาร์จนะครับก็เป็นปลั๊ก แบบที่ชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปนะครับด้านที่เป็น USB ก็เอาสายมาเสียบก็เป็นสายชาร์จได้นะครับแล้วก็จะมีขา ยึดกำแพงมาให้นะครับหรือที่เราเรียกว่าขาพับ ขากลมมาด้วยสำหรับประกอบกันตัวนี้ถ้าเราติดเพดานเราก็ไม่ต้องใช้ขาพับตัวนี้นะครับใช้ขากลมอย่างเดียวต่อมาก็มาดูตัวกล้องกันนะครับ ก่อนจะดูตัวกล้องก็มีชุดน็อตมาให้ด้วยนะครับของ VStarcam ดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปหาน็อตที่ไหนนะครับเวลาจะติดตั้งก็ใช้ชุดน็อตนี้เลย ติดตั้งได้นะครับ เรามาดูตัวกล้องกันนะครับตัวกล้อง VStarcam รุ่น C39S Plus Pro ตัวนี้ สิ่งที่มันเปลี่ยนไปแบบเห็นได้ชัดคือ ด้านหลังนะครับ มีเสาสัญญาณ2ต้นนะครับเห็นไหมครับ ของเดิมจะมีแค่ต้นเดียวนะครับ ทำยังไง VStarcam ก็จะมีเสาแค่ต้นเดียว นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่อัปเกรดนะครับ มีเสา2ต้นซึ่งเสา2ต้นนี้ทำงานอย่างไรนะครับ เสา2ต้นนี้มันจะทำงานไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นๆนะครับยี่ห้ออื่นที่มี3เสา4เสา5เสานะครับอันนั้นอะเสาปลอมทั้งหมด นะครับ การทำงานของเสา Wi-Fi นะครับ การทำงานจริงๆของมันเสาต้นหนึ่งจะรับสัญญาณแบบ 5G เสาต้นหนึ่งจะรับสัญญาณแบบ 2.4 นะครับด้านข้างระบุมาเลยนะครับว่าเป็น4ล้านพิกเซล นะครับ 4 MP นะครับดังนั้น คนที่ สั่งกล้อง IP รุ่นใหม่ๆไปใช้เนี่ย สิ่งที่ต้องคำนึงคือ ตัว Wi-Fi บ้านนะครับต้อง มีความเร็ว นะครับในการส่งถ่ายข้อมูลทั้งรับและส่งนะครับหมายความว่า ทั้งอัปโหลดและดาวน์โหลดมันควรจะเหมาะสมกับการใช้กล้อง IP เท่านี้ก็เป็น ตัวกล้อง VStarcam รุ่น C39S Plus Pro นะครับตัวนี้ ตัวที่รีวิวอยู่ข้างหน้านี้นะครับดังนั้นถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่า เขาจะไม่ได้มีมาผลิตแล้วนะครับดังนั้นรุ่น C39S Plus จะเป็น C39S Plus Pro เท่านั้น คลิปนี้นะครับ หลายคนอาจสงสัยว่าตัว กล้อง VSTARCAM หรือกล้อง IP Camera พวกนี้ มันทำงานยังไงนะครับ แล้วก็มันสามารถใช้งานได้จริงไหม เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ผมจะใช้มือถือนะครับ ตัวนี้ เชื่อมต่อกับกล้องตัวนี้นะครับว่า พอเราสั่งหันซ้ายหันขวาจากมือถือเนี่ย กล้องหันตามไหมสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นกล้องประเภทนี้ เวลาเรามาดูคลิปนี้เราจะได้เข้าใจนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมก็จะ ทำการเสียบปลั๊กให้กล้องทำงานก่อนนะครับ กล้องตัวนี้ผมได้ทำการ set up เอาไว้แล้วนะครับ ก็ จะสามารถใช้งานได้ทันทีที่ผมเสียบปลั๊กเข้ากับWi-Fi ที่นี่นะครับ ผมเสียบปลั๊กก่อน ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเสียบปลั๊กเพื่อให้กล้อง พร้อมสำหรับการใช้งาน เมื่อเสียบปลั๊กแล้วนะครับ เดี๋ยวกล้องมันจะทำการรีบูตตัวเอง 1 ครั้ง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการทำงานนะครับ กรณีที่เรา set up เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราถอดปลั๊กเสียบปลั๊กใหม่ เราไม่ต้องมา set up อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมเข้าโปรแกรมรอเลยนะครับ แล้วเราจะได้รู้ว่า ตอนนี้ที่ผมทดสอบกล้องเนี่ย ผมหมุนจริงๆ ตอนนี้ผมทำการ เสียบปลั๊กกล้องแล้วนะครับ กล้องผมพร้อมที่จะ ทำงานแล้วนะครับ ผมสามารถ control หรือสั่งหันซ้ายหันขวากล้องผ่านมือถือผมได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งกล้องให้หันนะครับ ว่า ผมจะสั่งกล้องให้หันไปหันมาเห็นไหมครับ กล้องหันจาก การที่ผมใช้มือถือหันนะครับ เห็นไหมครับ ผมหันกลับ นะครับ เราสามารถสั่งหันผ่าน มือถือได้เลย เราจะไม่อยู่บ้านก็เอากล้องเสียบปลั๊กไว้ตั้งไว้บนที่สูงๆนิดนึง เราก็สามารถดูแลบ้านได้ทั่วหลัง นะครับ กล้องภายในนะครับ พยายามอย่าให้มัน โดน น้ำโดนความร้อนนะครับ เท่านั้นเราก็สามารถใช้กล้อง IP Camera พวกนี้ได้เต็มที่นะครับ ไม่ต้องไปลงทุนสูงนะครับ กล้องตัวเดียวใส่ memory ตั้งบันทึกไว้ในบ้าน อันนี้ใช้งานได้ สำหรับบ้านที่ดูแลผู้ใหญ่ดูแลเด็ก นะครับ กล้องมันก็สามารถสื่อสารได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมจะพูดไปที่พูดให้มันไปดังที่กล้องนะครับ ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2 3นะครับ กล้องมันก็จะดังด้วยนะครับ หรือเราพูดที่หน้ากล้อง แล้วให้มันไปดังที่โทรศัพท์ก็ดังได้เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้มันอยู่ใกล้มันเลยหอนนะครับ เสร็จแล้วกล้องตัวนี้ทำอะไรได้อีกนะครับ กล้องตัวนี้ ยังสามารถ เปิดไฟส่องตอนกลางคืนได้ กรณีที่เรามองอินฟราเรดแล้วเราบอกว่าเราอยากจะเห็นชัดๆ ก็สั่งเปิดไฟซะนะครับ กล้องไฟมันก็จะติดขึ้นมาแล้วมันก็จะ มองเห็นเป็นภาพสีทั้งหมดนะครับ หรือเรา อยากจะเตือนคนที่เดินเข้ามาในพื้นที่ที่เรา ไม่อยากให้เขาเดินเข้ามา เราก็ส่งสัญญาณเสียงได้นะครับ ให้กล้องมาส่งสัญญาณเสียงมา อันนี้เป็นการสั่งงานทุกอย่างผ่านมือถือตัวนี้ตัวเดียว นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะให้ดูภาพจากมือถือนะครับว่าขณะที่ผมหันเนี่ย ภาพด้านหน้าเป็นแบบนี้ ภาพที่ส่งมาจากมือถือเนี่ยจะเห็นหน้าผมชัดไหมนะครับ เดี๋ยวผมเปิด อันเนี้ยเราก็จะเห็นภาพในมือถือด้วย ตอนนี้มือถือผม มีภาพกล้องแสดงอยู่นะครับ ผมอยากจะหันไปหันมาผมก็เอามือ สไลด์ที่ภาพจากมือถือนะครับ ภาพมันก็จะหันไปหันมาได้ ก้มเงยได้นะครับ ไม่ว่าจะก้มลงต่ำขึ้นสูงได้ทั้งหมดนะครับ เราก็จะ เห็นการทำงานทั้งหมดเลยนี่เราหันไปหันมาได้นะครับ ผมหันไปหันมาได้ เห็นไหม เป็นการใช้งานที่ สะดวกและง่ายมากนะครับสำหรับ เราที่อยากจะติดกล้อง IP Camera สักตัวนะครับสำหรับคนที่อยากจะติดกล้องวงจรปิดสักตัวนะครับ ให้ IP Camera พวกนี้เป็น ตัวที่จะตอบโจทย์เรานะครับ ติดตั้งเองได้ง่ายนะครับ มีวิธีการให้สำหรับคนที่สั่งซื้อทางร้านเนี่ย มีวิธีการเป็นภาษาไทยให้ด้วย ใช้เวลาในการติดตั้งใช้เวลาในการเซตในการติดตั้งเนี่ย ไม่เกิน 5 นาที สามารถใช้งานได้แล้ว นะครับ ดูผ่านมือถือได้ตลอดเวลา ดูจากที่ไหนก็ได้นะครับ ไม่เสียเงินไม่เสียตังค์ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกชัดๆนะครับว่า เวลาที่ผมสั่งหันกล้องผ่านมือถือเนี่ยกล้องหันไหมนะครับ เห็นไหมครับ กล้องหันไปหันมาตามที่ เราสั่งหันนะครับ ผมสั่งหันผ่านมือถือ สั่งหันไปทางไหนกล้องก็หันไปทางนั้นนะครับ จะสั่งให้มันเงยขึ้นก็ได้นะครับ เราอยากดูด้านบน ให้มันเงยขึ้น เราอยากดูด้านล่างก็ให้มันก้มลง นะครับทำได้ทุกอย่างณขณะนี้ มันก็บันทึกเสียงด้วยถ้าเราใส่ตัว Memory Card เอาไว้ นะครับ กล้องตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้านะครับไม่ต้องไปหากล้องเยอะ ใส่ตัวเดียวเนี่ย ติดตั้งตัวเดียวเสียบปลั๊กปุ๊บวางหลังตู้เย็นเสียบปลั๊กปุ๊บวางหลังตู้เสียบปลั๊กปุ๊บวางหน้าทีวี กล้องบันทึกทุกอย่างที่เห็นนะครับ ถึงบอกว่า มีกล้องดีกว่าไม่มี นะครับ บ้านเรามีอินเทอร์เน็ตมี Wi-Fi ใช้ได้เลย เราบอกว่าเราไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มี Wi-Fi แต่เราอยากจะใช้ก็ใส่เสียบ memory ไว้ แล้วก็ตั้งกล้องบันทึกไว้ เวลาเรามาเราอยากจะดูเราก็เอามือถือเชื่อมกล้องเราก็ดูได้นะครับ เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือเราต้องมีเน็ตบ้านจะดีที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ